สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเรา Toei over ในวันนี้จะมาสอนทุกคนบันทึกรูปใน Instagram นะคะ หรือว่า download รูปใน Instagram ของเราเข้าแกลเลอรี่ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือการเข้ามาที่ IG จากนั้นให้เราค้นหารูปภาพที่เราต้องการจะ download หรือ หารูปภาพที่เราต้องการจะ download เข้าแกลเลอรี่ อย่างของน้ำก็จะพิมพ์เป็น ภาพดอกไม้ ทีนี้พอเราเจอแล้วนะคะ ก็ให้เรากดแตะไปที่รูปภาพที่เราต้องการจะ download จากนั้นให้เราเนี่ยกดไปที่จุดวงกลม3จุดมุมบนขวามือ จากนั้นกดคำว่าลิงก์ มันก็จะขึ้นคำว่าคัดลอกลิงก์แล้ว พอขึ้นคำว่าคัดลอกลิงก์แล้วให้เรากดออก และมาที่แอปตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม แอปตัวนี้เลยนะ สามารถ download ได้ที่ Play Store พอเรา download และติดตั้งแอปตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นให้เรากดกากบาท รอสักครู่และกดกากบาท ทีนี้นะคะลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เขาจะวางให้เราเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องกดค้างแล้วก็กดวาง อย่างนี้ก็คือขึ้น download สำเร็จ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ทีนี้ให้เรากดออกได้เลย และมาดูที่แกลเลอรี่ของเรา นี่ รูปภาพก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ